มีความชอบยังไงระหว่างที่เราใช้ชีวิตในไทยกับไปใช้ชีวิตอยู่บ้านมันมี
เงินบาทและก็เงินกีบเนาะ เงินบาทก็คือ 1,000 บาทเนาะทุกคน 140,000แฮะ ว่าไป 196,000 กีบ
แสนเก้าจะได้
ล่าสุด
ล่าสุดตอนข้อยขึ้นมานั่งเครื่องปึ๊บ แจ้งเตือนปั๊บ เงินขึ้น 500,000
ได้แน่นอน
แม่น คิดฮอดแฮง เพราะว่าเจ้านายเลี้ยงดีขนาด อยากกินหยังถามว่า
ที่อยู่ประเทศไทย 4 ปี กลับไปประเทศลาวครั้งแรกเป็นเศรษฐีแค่ 1 วัน คือจัดหนักจัดเต็มจัด สบายดี สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ กราบทักทายสบายดี FC ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยนะคะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับแพรวาและก็น้องๆ คือเก่าคือเดิมนะทุกคนเนาะ มื้อนี้สามคนเอื้อยน้องของเฮาก็สิมาเว้าเรื่องการเงินเนาะทุกคน ว่าเงินเฟ้อขนาดใด ในลำดับใดอยู่ในลาวนะทุกคน แล้วก็ข้าวของเครื่องใช้เนาะ ว่าแพงขนาดใดเนาะทุกคน มีความแตกต่างกันใด FC เพิ่นก็ถามมานะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าเป็นจั่งใดนะคะทุกคน แล้วมีความชอบยังไงระหว่างที่เราใช้ชีวิตในไทยกับไปใช้ชีวิตอยู่บ้านมันมีความแตกต่างกันยังไง บ่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้เนาะทุกคน อาจจะได้ฟังข่าวๆ ไปแล้วเนาะว่ามันแพง มันแตกต่างกันหลายเนาะทุกคน แล้วก็การเป็นอยู่การกินเนาะทุกคน แพรวาก็สิได้มาถามน้องนะทุกคน ก็สิให้น้องเพิ่นได้เว้าเนาะ โอเคจ้ะ อ่ะ
สบายดีทุกคนเด้อ สบายดีเด้อ พบกับพองคือเก่า EP ที่ 3
เออ EP ที่ 3 ทุกคน
ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นเด้ ตื่นเต้นเด้ สบายดีเนาะ
ไปเป็นนักข่าวได้นะ เสียงพูดเสียงจา
มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องหยังเนาะ
มื้อนี้สิมาเว้าเกี่ยวกับเงินบาทและก็เงินกีบเนาะ เงินบาทก็คือ 1,000 บาทเนาะทุกคน ก็จะตกอยู่ประมาณ ตอนที่พองเมือก็จะตกอยู่ประมาณ 496,000 กีบเด้อ แปลว่าลง ช่วงที่พองเมือก็คือว่า
ลง
แม่น เป็นช่วงที่ตัวเองเมือแล้วมีเงินบาทอยู่
เงินลงแต่ข้าวของยังขึ้นเหมือนเดิม
เงินบาทอยู่ในมือว่าซั่นซะ พอตัวเองเมือปึ๊บ เงินพัดลง จะแม่นดวงอีหยังก็บ่ฮู้เนาะ
ก็คือดวงบ่ดีเนาะ
ดวงบ่ค่อยดีปานใดทุกคนเอ้ย ตอนอยู่ไทยน่ะนะ เงินขึ้นเอาว่าซั่นว่าซั่น
เกือบ 600,000
แม่น พอพองสีเมือปึ๊บเท่านั้น อีพ่ออีแม่เจ้าเอ้ย เป็นคนใช้เงินเก่งอีกนะหั่น เงินพัดลงเหลือ 140,000แฮะ ว่าไป 196,000 กีบ
แสนเก้าจะได้แหละ
400,000 นี่มันไม่ใช่เรื่องดราม่าเลย 496,000 กีบทุกคน ต่อ 1,000 บาทนั่นเองเนาะ
แม่น 496,000 กีบ
และล่าสุด ล่าสุด
ล่าสุดตอนข้อยขึ้นมานั่งเครื่องปึ๊บ แจ้งเตือนปั๊บ เงินขึ้น 500,000 ต่อ 1,000 บาทเด้อทุกคน เงินขึ้น
500,000
เจ้าของก็บ่คิดว่าเจ้าของนั้นสิเกิดมางามแต่ดวงบ่ค่อยดี งึด เนาะทุกคน
<coughs> งามดวงบ่ดีนะทุกคน มันก็แม่นเนาะ
แม่น บางเทื่อหน้าตาเฮาดีแล้วเนาะ แต่ดวงเฮาก็บ่ได้ดีนำคือหน้าตาเฮา ง่ายๆ ซะ
ก็ประมาณนั้นนะคะทุกคน คลิปนี้มีอะไรที่มีประโยชน์ FC ไม่ต้องเอาอะไรที่มีประโยชน์จากแพรวากับน้องๆ นะคะทุกคน คือคลิปนี้เราจะมาขายขำนั่นเองทุกคน เพราะว่าอัตราเงินเฟ้อบ้านเฮามันก็แพงอยู่แล้วทุกคน ก็เลยบ่อยากจะให้มันซีเรียสเนาะ เพราะว่าการเป็นอยู่ก็อย่างทุกคนเห็นเนาะว่าข้าวของเครื่องใช้มันแพงเนาะ อย่างเช่นมาม่าปลากระป๋องนะทุกคน ก็ตกอยู่ ส่วนมาม่าก็เนาะได้เว้ากันไปเรียบร้อยแล้วว่า ก็ตกอยู่ประมาณ
ปลากระป๋องจากป๋อง 5,000 เป็นป๋อง 10,000
10,000 ก็คือ 40 บาทเนาะทุกคน ปลากระป๋องอะคือจากที่ 5,000 ก็ปัจจุบันนี้ก็คือ 10,000 กีบ ก็คือ 20,000 กีบนั่นเอง 20,000 กีบก็ประมาณ 40 บาทต่อหนึ่งกระป๋องนะทุกคน มาม่าก็ประมาณ 20 บาท ก็คือ 20 บาท หรือว่า 5,000 กีบ คือขึ้นมากๆ ทุกคน ทุกคน คือแบบใช้ชีวิตลำบากอะ หลักๆ อะ ที่กลับจากบ้าน จากไทยนะทุกคน ไปอยู่บ้านนะ คือหลักๆ คือเรากินอะไรเป็นหลัก
เอ๊ะ กินอิหยังเป็นหลักบ่ ก็กินข้าวเหนียวเด้อ คู่คาบเลย
และอาหารกับเป็น
อาหารเป็นกับข้าว ตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งแล้วก็อะไร อาหารหลัก
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้อาหารหลัก แกงหน่อไม้ก็หายากแน่ มันยามแล้งข้อยเมือ ส่วนตำบักหุ่งอะกินคู่มื้อ เพราะว่าแม่แล้วก็พี่นางปลูกอยู่ในกกบ้านเฮาเอง
อ๋อ
แม่น
บอกเลยว่าคิดฮอดประเทศไทยแน่นอน
แม่น คิดฮอดแฮง เพราะว่าเจ้านายเลี้ยงดีขนาด อยากกินหยังถามว่า อันนี้กินไหมคะ พองกินไหม ก็คือเจ้านายแค่บอกเจ้านายว่ากินนี้ ท่านก็จะสั่งให้เลย ใช่ค่ะ ก็เลยคิดถึงเจ้านายมากๆ เลย ถามว่าพ่อแม่เขาก็จะซื้อให้กินน่ะ แต่เราก็แบบ เออ แม่มันแพง ไม่ต้องซื้อหรอก มีอะไรก็กินไป ใช่ แต่ตัวเองก็มีแบบว่ามีตังค์อยู่ ตอนกลับไปใหม่ๆ ก็แบบเป็นเศรษฐีท่านหนึ่ง ก็คือซื้อแบบเลี้ยงเหมือน
ภายใน 1 วัน
ใช่ค่ะทุกคน
ทุกคนคะ เป็นเศรษฐี 1 วัน เป็นเศรษฐีแค่ 1 วันเท่านั้นทุกคน หลังจากที่กลับไปประเทศ จากที่อยู่ประเทศไทย 4 ปี กลับไปประเทศลาวครั้งแรกเป็นเศรษฐีแค่ 1 วัน คือจัดหนักจัดเต็ม จัดอะไรบ้าง กลับลาว
โอ้
กลับลาว 2 เดือน
ซื้อวันเดียวนะคะ แต่แบบว่ากินหมูกระทะ กินอะไรนะ เขาเรียก ประเทศลาวเขาเรียกอะไรนะ แบบแดงๆ อ่ะ
ไส้กงไส้กรอก
ใช่ ไส้กงไส้กรอกอะไรซื้อแบบเหมาไปเลย จนที่แบบคนที่ข้ามขัวเขาถามว่า จะซื้อไปทำไม ไปเปิดร้านเหรอคะ ไอ้เราก็ หึ เราซื้อเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่
ทุกคน คือเป็นเศรษฐีแค่มื้อเดียว เพราะว่าหลักๆ มีความคิดที่อยากเป็นเศรษฐีหรือว่าซื้อของไปเฮ็ดหมูกระทะนี่คือมีเจตนายังไง
คือหลักๆ ก็อยากให้พ่อแม่ท่านกิน เพราะว่า ตอนที่อยู่บ้านตั้งแต่เด็กๆอ่ะพ่อแม่ไม่เคยกินเลยจะซื้อหมูมาก็แบบ
แพง
แบ่งไว้
แบ่ง
อันนี้ทำอันนี้แล้วพรุ่งนี้ค่อยกินอันนี้แล้วก็ทำตัดเป็นตอนตอนไว้แล้วก็ไปทำนู่นทำนี่ค่ะรู้สึกว่าตอนนั้นรู้สึกว่าพ่อแม่รักเรามาก ทำกินได้หลายคาบแต่พอเรามีเงินหรือหาตังค์เองกลับไปได้แล้วพอว่าเออก็คิดว่าเออมีเงินพอสมควรเนาะก็ซื้อหมูเป็นโลเลยก็ทำให้ท่านกิน
พอไปซื้อแล้วรู้เลยว่าเออกูเป็นเศรษฐีแค่วันเดียว หมดตังค์
ใช่
<laughs> เหตุผลที่มันหมดนะทุกคนคือข้าวของเครื่องใช้มัน
<laughs> แพง
แพง
แพงมาก
ก็เลยเป็นเศรษฐีแค่มือเดียวหลังจากที่อยู่ประเทศไทยมา4 ปีกว่าเกือบจะ5 ปีกลับไปบ้านทุกคนเป็นเศรษฐีแค่มือเดียวคือการที่ไปซื้อข้าวของเครื่องใช้ทุกคนแต่ว่าพอไปแล้ว เห็นความแตกต่างเลยว่าของมันแพงมากนะทุกคนสู้บ่ไหวสุดท้ายเงินในกระเป๋าแบนนะทุกคนนะ ก็เลยได้เป็นเศรษฐีแค่มือเดียวพ่อแม่ก็เลยได้กินแค่มือเดียวเป็นความทรงจำที่ดีพ่อแม่ว่านะทุกคนเพราะว่า
อืม
เพิ่นก็โทรมาเล่าให้แพรว่าฟังอยู่ว่าน้องสาวจะมาอุ้ยไปซื้อหันซื้อนี้มาให้กินนะทุกคนแต่พ่อหลังจากมื้อนั้นไปทุกคนจากที่หน้าบาน <laughs> จากที่หน้าบานเป็นหน้าหงอยนะทุกคนเพราะว่าเงินเบิด
จะกินส้มตำเห็นโทร
เสา
จากที่กินเนื้อหมูหรือว่าลูกชิ้นอะไรต่างๆนานาฮอทดอกแฮมอะไรต่างๆนานาทุกคนกินชีสกินอะไร
มาบอก
วันเดียว จากนั้นมาก็เลยกลับกลายเป็นกิน ส้มตำแล้วก็
แล้วก็
ใช่
เห็นพ่อโทรบอก มีอยู่อาทิตย์หนึ่งโทรหากันทุกวันจะถามว่าคุณพ่อกินข้าวกับอะไรคะคือ กินแต่ปลาที่ตอนอยู่บ้านคุณพ่อซื้อมาให้หนูกับ หลานที่อยู่บ้านปล่อยแล้วก็เลี้ยงตรงนั้นคือ
อ๋อคือปลาที่เลี้ยงเองปล่อยเอง
ปลาที่เลี้ยงเองใช่จนก็กิน ภายในหนึ่งอาทิตย์ถามว่าคุณพ่อกินข้าวเช้ากับอะไรกินข้าวเที่ยงกับอะไรกินข้าวเย็นกับอะไรก็กินปลาเหมือนเดิม เหมือนเดิมค่ะ
ไม่ได้กินเนื้อไม่ได้กินหมูอีกเลย
ไม่ กินเนื้ออะไร
ไม่ได้กินเนื้อไม่ได้กินหมูอีกเลย
ปลาแกงหน่อไม้
กินปลาแกงหน่อไม้ส้มตำปลาแกงหน่อไม้ส้มตำนะทุกคนจนกระทั่งเนาะนี่แหละคือ
อืม
ขู่เลยชัดเจนนะทุกคนเพราะว่า ถ้าแพรวาจะกลับเนาะทุกคนก็คือสิบ่แตกต่างกันกับน้องดอกเนาะเพราะว่าเหมือนกับว่าเฮาตื่นเต้นอยากจะให้พ่อให้แม่เฮากินเนาะแต่พอเฮาได้มาซื้อแล้วทุกคนมาไล่คำนวณแล้วมันบ่
แล้วก็ไก่ ที่เลี้ยง
อืมร้อย
ไหวพี่น้อง มันบ่ไหวข้าวของเครื่องใช้มันแพงมากนะทุกคนบ่ไหวจริงๆเลยแหละ อันนี้คือสารภาพจากใจจริงๆว่ามันบ่ไหวทุกคนอัตราการแลกเปลี่ยนของเงินนะเฮาคิดว่า หุย 1,000 บาททำไมเราไปแลกได้เยอะจังแต่อย่าลืมนะคะทุกคนว่าเนื้อหมูอ่ะโลนึงอ่ะตั้ง200,000 กว่าหรือโลตั้ง 300-400อ่ะทุกคนคือมันบ่ไหวพี่น้องเอ้ยบัดนี้เฮาก็เฮ็ดแค่คาบหนึ่งหรือว่าทำกับข้าวได้แค่หนึ่งครั้งหรือว่าถ้าประหยัดจริงๆอ่ะได้อยู่ประมาณ2 ครั้งนั่นเองนะทุกคนคือแบบมันบ่ไหวอันนี้ก็คือ เหตุผลหลักๆ เลยแหละที่ว่าถ้าเฮาสิเปรียบเทียบ มันเปรียบเทียบกันบ่ได้เนาะ เพราะว่านี่แหละคือการที่เฮาอยากจะมาเฮ็ดงานเนาะทุกคน ว่าอยู่ประเทศไทย แพรวาบอกเลยนะทุกคน ครอบครัวของแพรวาทั้งหมดอะมีเจ็ดคน แล้วเสียไปแล้วหนึ่งคน ทุกคนอะอยู่ไทยหมดเลย เหลือแค่น้องชายเนาะคนเดียว ที่เขาอยู่ที่หลวงพระบางนะทุกคน
เวียงจันทน์
อยู่เวียงจันทน์ใช่ไหม
แม่น
อยู่เวียงจันทน์ทุกคน เพราะว่าเพิ่นก็ไปสร้างครอบครัวอยู่หั้นเนาะ ไกลหน้านั้นคือมาทำงานอยู่ประเทศไทยเบิด และพิเศษที่สุดทำงานในประเทศไทยก็มีแต่คนโสดทั้งหมดเลยนะคะทุกคน ยังไม่มีใครมีครอบครัว แล้วก็
มีหลานชายคนเดียวที่อยู่บ้านกับพ่อ ช่วยพ่อทำนั่นทำนี่
ใช่ อันนี้ก็คือเป็นหลานเนาะทุกคน ก็เป็นลูกของพี่ชายเนาะ
พี่ชายที่เสียไป
ที่เสียไปนะทุกคน ก็อยากมากรุงเทพฯ คือกันนะทุกคน
ก็รอว่าเรียนจบก็จะ
รอให้เรียนจบก่อนแล้วค่อยมาทำงานนะทุกคน รอเรียนจบก็ไม่ได้เรียนจบอะไรมากมาย ก็แค่เรียนจบ
แค่ ม.ต้น
ม.ต้น แค่นั้นเองนะทุกคน ก็เขาก็อยากจะมาทำงาน อยากจะมาหาเงินเหมือนน้าๆ ของเขาเนาะ เพราะว่ารู้เลยว่าการเรียนนี่มันช่วยเราได้อยู่ แต่ว่ามันจะยากเนาะ กว่าที่เราจะได้เงินเนาะ นะทุกคน เดี๋ยวถ้าอยากรู้ว่าการเรียนมันเป็นจั่งใดนะทุกคน เดี๋ยว EP ต่อไปแพรวาจะมาถามนะ ว่าการเรียนการศึกษาที่ลาวกับไทยมันแตกต่างกันยังไง เพราะว่าแพรวาบอกเลยนะ แพรวาจบแค่ ป.4 แต่น้องทั้งสองคนนี้เขาเรียนจบถึงขั้น ม.ต้น นะทุกคน อันนี้เลยนะคะ
อันนี้พี่ คนในครอบครัวมีพี่คนเดียวที่จบ ม.7 คือ ม.
ปลาย ค่ะ คือเรียนสูงที่สุดนะคะ คนนี้ที่เรียนสูงที่สุด เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใน EP ต่อไปนะคะ EP นี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณที่อยู่กับแพรวาและก็น้องๆ จนกระทั่งจบคลิปนะคะ ขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปค่ะ บ๊ายบาย สบายดี สวัสดีค่ะ